ขอบคุณกำลังใจที่ทุกกำลังใจพี่น้องเฮา ขอบคุณตัวแทนแฟนๆหมอลำพี่น้องเจ้าจังหวัดขอนแก่นแฟนคลับแฟนไทยทุกที่ทุกคนลมเฮานะจ๊ะ มื้อนี้เฮามีนัดกันอยู่ตรงลาน เบียร์ช้างตรงนี้นะคะ ตลาดต้นตาลเมืองเฮาโอกาสมาใหม่ และเฮาจะได้พาพ่อพี่พ่อน้องมาสั่งร่วมมวลร่วมสุขกันกับน้องอีกเทือนะคะ ขอบคุณฝ่ายบริหารทุกทุกท่านเด้อนะคะ ขอบคุณร้านอาหารช้างนะคะมื้อนี้สาวน้อยเพชรแพงมาอยากมีอยากลองนะ ลานเบียร์ช้างตรงนี้นะคะ อำนวยพรจากพี่น้องเดินทางกลับสวัสดิภาพกันทุกทุกคนเนาะ Happy Birthday พระเอกวัฒน์ศิวดลด้วยนะคะ Happy Birthday เดินทางกลับไปตลอดทุกคนความโชคดีตลอดปีมั่งมีตลอดไปด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้พระเอกวัฒน์ศิวดลของเรานะคะ เป็นพระเอกคุณสาวน้อยเพชรแพงไปโดนๆนะคะ ต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวนะ ห้ามไม่ห้ามเป็นอย่างอื่นห้ามเป็นอย่างอื่นนะเข้าใจไหม มามี่ไม่ได้ให้เป็นนะ ใช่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  Happy birthday to you
เฮ็ดยังไง QC เลยแบบละเอียดคือยักษ์เลย กว่าละเอียดคือยักษ์เลย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะคะ มาแจกนะคะพร้อมกับลายเซ็นของคุณแอน ว่าอะไรคะคุณพี่
จุกาจุกาสบายดีพี่น้องสันทรายครับผมสาวน้อยเพชรบ้าน
พี่เท่าไหร่คะ กดไลค์กดแชร์
ขอ
ใครที่ยอดไลค์สูงสุดติดอันดับแจกโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นคุณแอนอรดี
ให้ พระเอกวัดศิวดลครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยรวยเป็นพระเอกที่น่ารักของมิรักแฟนเพลงของบรรดาแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 อีก2ท่านค่ะ
ต่อไปนานๆสาธุ
โต๊ะนี้น่ากลัวมากหนูบอกเลยนะคะ
ให้กลับคืนไปให้เพลงใจบ่พร้อมเจ็บดังปังๆเออ
เดินมาปุ๊บนี่แบบยกเลยอะไรคะ
ขอบคุณ
อะไรคะ
ครับ
1 2 8 คนละ 9
พระเอกน่ารักมากครับผมฮะขอบคุณด้วยสำหรับคลิปนี้ครับผมฮะคลิปนี้
อีกหนึ่งคน 10โอเคอ่ะแจกเลย
รักกันให้มากฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันครับพี่น้องฮักกันไว้ปั้นข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสุเพ่แตกมั่งคือน้ำจืดข้าวเหนียว Happy birthday
แจกก่อนเลยนะคะ ท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ครับ บรรยากาศ หวัดดีครับหวัดดีครับบางไหนน้อย
เท่าไรก่อนบังหนึ่ง
บาง <laughs> อันนี้สายจวดวะนี่
แม่น
ปาด
แต่
ไปใส่
มันเท่าไหร่
2 นิ้วกะ ธรรมดากับ 1,700 1,800นี่ละไปหา 2,000นี่ละ
แต่พ่อใหญ่แหลมเราเคยไปอยู่
ไปใส่เจ้าอยู่ใส่
อยู่หนองคายบุเร็ว
หนองคาย
แต่บ้านทุกผมมันนั่น บ้านทุกผมมันเล่นนั่น2 นิ้วครึ่งเนาะปากกระบอกความยาวมัน85แต่หางมัน7 เมตร
โอ้
มันแบบ แต่ว่าอันมันมีสนามอยู่ข้างบ้านนะ
ทักหลังไหม มีหยังทักหลังไหม เนาะ
แต่ว่าพ่อใหญ่แหลมเราหูจักอยู่
เออ
จานเบี้ยเราหูจักอยู่จานเบี้ย
แม่นบ่จานเบี้ยน่ะบ่
แม่นแม่น
โอ้
แต่ว่า เดี๋ยวตะกี้พ่อใหญ่แหลมก็ไปอยู่กับจานเบี้ยเนาะ
โอ้สายจวดสายจวดนี่ครับ บรรยากาศตอนนี้หลังเวที
แต่ผม1,700 1,800ดิ
ทักทายกันนะครับ
แม่น
ครับผมครับผมครับผมไอ้สวัสดีครับโอเคโอเคครับ
โอ้ถ่ายรูป
FC มาขอถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปแต่กับนุ่ม
ได้ครับได้
เคยถ่ายรูปกับมุก
นี่บรรยากาศตอนนี้ครับ
ผมทักไปทางในไลน์บ่ครับ
ไล่ให้แชทก็ได้ไอ้เออหลังไม่ก็ยังว่ากัน ทักไปด้วยกับบอกว่าทีมสายจวดวางสิ
ประมาณเดือน 6กูแล้ว
<laughs> เอาครับ
ครับ
โอเคได้เด้อ
ครับ
ครับโอ้หลัง เวทีตอนนี้ครับบรรยากาศหลัง หานมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรแพงครับนี่ FC เข้ามาทักทาย ทีมงานศิลปินนักแสดง เอ้า ป้าดอันนี้ก็สายจวดตัวนี้
ติดตามทุกงาน
ป้าดซุปเปอร์เกอร์ ลูกไส้ซุปเปอร์เน่ง
เอาทุกงานแล้วล่ะ
ป้าด มาแต่โดนไปเนี่ย
มาตั้งแล้วสิเมียแล้วครับ มาตั้งหาโมง6 โมงมาจองตัวไว้
โอ้เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมากขอบคุณมากน้องเกอร์ อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถอ้าวจวดจวดรถตู้รถตู้ ป้าดพูดแล้วพูดแล้วอ่ะ บรรยากาศตอนนี้ หลายๆบรรยากาศครับ ด้าน ข้างเวที ตอนนี้ครับ FC แฟนคลับครับ มาทักทายศิลปินก่อน กับ สถานที่พักหรือภูมิลำเนาครับ ถือว่ามื้อนี้เหนียวแน่นอีกมื้อหนึงครับกับมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรแพงอยู่ที่ ตลาดต้นตาลขอนแก่นครับ ก็เป็นบรรยากาศหลัง ทำการแสดงเสร็จสิ้นนะครับหลังเตยล่า ตามมาครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ตอนนี้ครับ กำลังเลิกล่าครับ ทีมงาน backstage ทีมงาน sound engineer ครับ
เป็นเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC จากทางไหนเนาะครับไอ้เนาะ
ขอนแก่นนี่ครับขอนแก่นเฮานี่ครับ FC พอผู้ใหญ่
ก็เป็นท่านพระดอกแค
นี่ ตัวจริง
เจ้าเมื่อไหร่วะเจ้าคนไหม เราซื้อนั่นแหละ
สายจวดสายจวดครับสายจวดครับ
สายจวด
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
แม่นครับ
ติดตามครับ
เอาคนมวลได้เด้อ
พ่อผู้ใหญ่สายจวด
ครับผมครับผมให้กำลังใจกันครับ
ต้องพูดเลยต้องพูดเลย
ครับเห็นแล้วครับเอาเลยครับปะครับผมครับผม <laughs> สีสันครับหลายๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับผม
บังไฟ
สุดยอดเลยครับครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับเชิญ
ไปสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วเลย
ครับผมครับผมครับผม เอาตอนนี้ครับบรรยากาศหลายๆบรรยากาศเอาโชคดี โชคดีโชคดีโชคดีน้องบุ๋มแล้วก็
เจอกันใหม่พี่อา
ใช่เอา แล้วไป บนเวทีแล้วไป
แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเก็บของ
เอาดูแลไง กองเขากองเขา
ทำไงอ่ะ จะเอาไปไหนจะเอาไป
หลายๆบรรยากาศหลายๆบรรยากาศหลายๆบรรยากาศ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับตอนนี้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  นี่คือหลายๆบรรยากาศของหลังเวทีและด้านข้างเวทีครับ เอาโชคดีโชคดีเด้อ จะไปไหน
จะไปต่อไปค่ะวันนี้มันเกิดพี่วัฒน์ศิวดลพี่วัฒน์ศิวดลจะพาไป
อวยพรให้แล้วอวยพรให้แกแล้ว
จะไปต่อ ไปไหม
วันที่3มีงานเด้อพากันเตรียมตัวให้ดีวันที่3มีงาน
อยู่ที่กันทรพิชัยนะคะ
วันนี้พักผ่อน เราจะออกงานย้ายเอาลบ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 ด้วย
ไปแล้ว ฝากแฟนคลับผู้ใหญ่บ้าน
นะคะ iPhone 12 ของน้องรถเมย์ต้องได้นะ
แอลอีกแล้ว
iPhone 12 ของน้องต้องได้นะ อยากได้ iPhone 12 อ่ะ
กลับแล้วนะคะ
น้องฝ้าย
ได้ไหมอ่ะจะได้ไหมป๊าป๊าจะได้ไหม
แอลเอา iPhone 12
แอลเอา iPhone 12หนูก็ให้พ่อดาวให้ก่อน
เอา iPhone ไปก่อนมา
เบิร์ดเสียงขันให้ผู้ใหญ่บ้านดาวให้เบิร์ดให้กรุณาเบิ่งหน้าพ่อบอกนะจ้า พ่อนะเห็นคนเดียว พี่แอนเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ
ที่แฟนครับตอนนี้
แฟนคลับรอถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะคะ
มีแฟนคลับอยู่
ปัดโถ เดี๋ยวให้
เอาจบจากตรงนี้แล้วเขาก็สิ พากันเดินทางนะครับพักผ่อนอีกหนึ่งมื้อ แล้วก็มื้อวันที่3นะครับจะมีการ
อย่าลืม iPhone 12 ลูกนะ
แสดงอยู่ที่อำเภอ
โคตรพ่อเนาะพยาบาลเนาะในลูกสาวผู้งามเนาะโคตรพ่อเนาะ
กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับบ้านเจ้าของอยู่ส่วน
ไอ้ไส้พี่มานพนี่ อันลูกบ้านแพงนี่นี่
เชื่อวัน
ลูกแพงหมู่นึงเนี่ย อยู่คุมหนตะปู
ดอนตะปูโดยตรงเล่นบ่
แม่นลูกพญเชิด
โอ้ลูกปลาเชิดลูกปลาเชิดโดย
ไอ้ไก่
ไก่หมุนบ้านแพง
แม่นครับผม
ปลา
แต่ว่าอิจฉาพยาบาลเนี่ยลูกสาวผู้งามครับ
<laughs> เอาเบิ่งแย่งดูแลกันไปได้ เอาจวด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 ขอบคุณหลายๆ พอกันไหมพอกันไหมขอบคุณครับ หลายๆบรรยากาศตอนนี้ครับ ทีมงานก็สิเข้าบ้านพักนะครับพักผ่อนหนึ่งมื้อแล้วก็ วันที่3นะครับอยู่อำเภอกันทรวิชัยนะครับจังหวัดมหาสารคาม หลายๆบรรยากาศนะครับตอนนี้
เขาแน่
ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้แหละครับสำหรับบรรยากาศ หรือหลายๆบรรยากาศตอนนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไม่ครับ